ใส่กระดูกหมู ใส่หมูสามชั้นประมาณนี้ค่ะ ทักทายคุณป้าโม่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักจากแม่บุญถมปุริโสค่ะ พี่รัฐ ตอนนี้พี่ชัยเฮิร์บเริ่มมีคลิปรัวๆแล้วนะ มาพร้อมกับการแชร์ไปด้วยกัน สาธุค่ะ ขอบจำนวนคนดูในช่วงนี้ แบบนี้ค่ะ ในช่วงที่เข้าดูคลิปเราเยอะ สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้า เดี๋ยวต้องเข้าไปค่ะ มีแม่บุญถมค่ะ มีหลานชาย เหมาหรือยังเนาะ เหมาหรือยังเนาะ เกียงศักดิ์ เพชรสีชมพูค่ะ พอดีเห็นเขาโพสต์ลงว่า ได้นำหมู่อยู่เด้อ เพชรสีชมพูเนี่ย ได้ตั้งค่ากับเพื่อนอยู่ครับ คุณประเสริฐจากพี่อิสระสารพงศ์ค่ะ สวัสดีพี่อิสระจากน้องนุ้ยปิยพรอุปราค่ะ เอ้ย ใจเห็นเพื่อนเนาะ ในคลิปเราอาจจะน้ำท่วมไหมคุณครู ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แม่บัวผิวค่ะ ไม่ท่วม ก็ไม่ค่อยขยับ ดาวครับ ขอสองเลย 200 เลย ขอ 200 เลยจ้า ส่งให้ป้า โอ้ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดวันที่ 21 ใจก็จะได้ไป ยอดวิวเราน้อยค่ะพ่อ ถ้ายอดวิวเราน้อยเนี่ย เหรียญไหล พูดเรื่องของกินไม่ได้ค่ะพี่อิสระ สวัสดีน้องส้มค่ะ จากน้องนุ้ยนะคะ กุ้งเต้นก็โอเคค่ะ ช่วงนี้ โอเคทุกช่วงเนาะ <laughs> มีโน่นๆ แต่ก่อนโน่นเนาะ ไม่สบาย ไลฟ์ไหนที่มีคนเข้าไปเยอะๆ เนี่ย คนที่เขาอ่านเก่งๆ เนี่ย เขาจะสปีดอ่านเลยนะคะ น้องลาลำดวนสวัสดีจากพ่อวิจิตรวงศาราชนะคะ ตั้งใจก็ คือถ้าเราว่าง เราคิดคอนเทนต์ได้ บางทีคิดได้ พี่จีจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ สวัสดีคุณลำดวนจันทสิงห์จากพี่เจริญปทุมเงาค่ะ น้องยาสวัสดี จากน้องส้มมะลิวันบัวค่ะ สวัสดีจ้าคุณพาขวัญ สวัสดีจ้าคุณพาขวัญจ้า จากแม่บัวผิวนะคะ ซกเล็กเนาะ เขาเรียกซกเล็ก ก้อยดิบก้อยอะไรเนี่ยไม่กิน ใจกับพ่อไม่กินเลย แต่แม่กับลูกเขยเนี่ย ของใจมีจำนวนคนดูด้วยนะคะ ใจเห็นเขาโชว์อะ เขาบอกว่าจำนวนคนดูก็เป็นอีกอันหนึ่ง มะลิวันบัว คนสวยล้านล้านวิวจ้ะ ม.ปลายก็เคยวางหมัดกันเหมือนกันค่ะ ฟ้อนเล็บใส่ ทุกคนก็น่าจะกินข้าวแล้วเนาะ 2 ทุ่มครึ่งและจะ 3 ทุ่ม สวัสดี คุณบัวผิวค่ะ หรือน้องปุ๊บ บ่าย 3 เนาะ แกงบักมี่ใส่ปลานิลจ้า บ้าน เกียงศักดิ์เนี่ยเป็นท็อปแท็บหรือว่าเป็นทัดเนี่ย เกียงเนี่ยเป็นท็อปแท็บใช่ไหม รอรับดาวจากหลานชายก่อนค่ะ หลานชายจะเปย์ดาว 150 อ่ะรถ ขนาดมองไม่เห็นถนนเนาะ ก็ตกประมาณหนึ่ง พอให้นักเรียนกลับบ้านลำบากค่ะ สวัสดีทักทายครับ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากให้อ่านจนจบนามสกุลเนาะ บางทีถ้าในห้องเวลาที่ได้รับจัดสรรมาดีแล้ว สวัสดีค่ะพี่วาน โมโหเร็วอะ <laughs> เผอิญว่าถูกจังหวะที่ เปลี่ยนคาบเปลี่ยนใจไม่กิน ดิบๆเนาะ สวัสดีค่ะแม่บัวผิวจากพ่อประเสริฐโต๊ะจีนนะคะ น้องส้มกินข้าวใช่เลย เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยก็คือขมวดรวมแล้วคือการขยันสม่ำเสมอจริงๆค่ะ สวัสดีจ้าแม่บุญถมจ้า รางวัลของการมีส่วนร่วม ของ คนมามีส่วนร่วมเราด้วย เราไปอีก 3-4 นาทีนะคะ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะไปอาบน้ำไปหาพี่เอียดค่ะ มาแล้ว มาปิดบ้านมาปิดบ้านค่ะพี่ มีพ่อประเสริฐด้วยนะคะ มีแม่บัวผิวด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ของใจใจ มันนี่มันนี่หรือว่าดวงใจนดาบุตร แม่บุญถมหรือว่า แล้วก็ห่างไปเลย กับแม่สุภโมโหเร็วอะ <laughs> เผอิญว่าถูกจังหวะที่ เปลี่ยนคาบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จำไม่ได้เลย เปลี่ยนชื่อ เป็นภาษาไทยด้วย นอนได้แล้วยาย <laughs> สบายใจเป็นความสุขของเรากินเลยค่ะน้องส้ม <laughs> คุณเกียงศักดิ์นดาบูสวัสดีครับ ได้ยังเลยจากพี่ชัยเฮิร์บค่ะ อยากได้เนาะเห็นเขาได้อะไรก็อยากได้กับเขาทุกอย่างค่ะไปอ่านใหม่เราจะมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้แตะเข้าไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะ ขึ้นไลน์ใจก็เลยยังอ่านไม่ครบ คือใจไปแตะตรง วันนี้นักเรียนก็ <laughs> วางกำปั้นกันในคาบของใจค่ะในชั่วโมงของใจด้วย เป็นนักเรียน สวัสดีค่ะน้องรองจากพี่ เอียดนะคะน้องรองอิสระสวัสดีครับผมพี่อิสระจากน้องยาตาหยวกค่ะ ครับส่งให้หน่อยดาวเนี่ยเอาสัก100 ดวงเลยท็อปแท็บ วันนี้พ่อได้เครื่องมือว้าว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกัน ใช่ ฝนตกช่วงเคลื่อนศพพอดี ใช่ค่ะ รับชมค่ะ ยินดีต้อนรับพี่หมูหมูค่ะ เดือนไหนเราขยันเขาจะดันดีค่ะ ใช่ไหมน้องส้ม สวัสดีครูใจจากพี่หมูนะคะ เหมือนกัน ไม่ได้จดไว้ ลืมค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมู จันยาเอี่ยมสะอาดกำลังพี่ชายเฮิร์บ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เก่งเหมือนเขาเนาะ ก็ทำไปตามเวลาที่ใจว่างเนาะ ช่วงไหนใจว่าง ไปบ้านพี่เอียดค่ะ อีกใจขออีก 1 นาทีครบ 35 นาทีนะคะ เอ้ยจากพี่ชัยเฮิร์บค่ะ อยากได้เนาะ เห็นเขาได้อะไรก็อยากได้กับเขาทุกอย่างค่ะ มันจะเป็นรายได้แล้วก็จำนวนเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะน้องส้มที่มันเป็นรูปเพชรสีชมพูอะนั่นคืออีกหนึ่งเครื่อง สวัสดีพี่ไพวันประเสริฐศรีค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่วันเหนื่อยไหม พี่เอียดขึ้นหรือเปล่า พี่เอียดขึ้นไหมคะ ยังเลยค่ะใจเห็นเขาได้เพชรสีชมพูเนาะ ก็คือขนาดมองไม่เห็นถนนเนาะ ก็ตกประมาณหนึ่ง พอให้นักเรียนกลับบ้านลำบากค่ะ สวัสดีทักทายครับ ยอดวิวเราน้อยค่ะพ่อ ถ้ายอดวิวเราน้อยเนี่ยเรียนพูก็จะมีอีกหลาย ๆ เครื่องมือ จากหลานชายเนี่ย เอามาสัก100 ดวงก็ได้มา กี่บาท100 ดวงอะสวัสดีพี่นีมริวันบัว คนสวยล้านล้านวิวจ้ะมปลายก็เคยวางหมัดกันเหมือนกันค่ะ ฟ้อนเล็บแสนสุขที่ได้ทำใช่ใช่เนาะพี่บันบางงานเนาะเหนื่อยแต่มีความสุข วันจากน้องส้มมริวันบัวค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้มีเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังเนาะตอนนี้พี่ชัยเฮิร์บเริ่มมีคลิปรัวๆแล้วนะ มาพร้อมกับการแชร์ไปด้วยกันสาธุค่ะมันจะเป็นรายได้แล้วก็จำนวนเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะน้องส้มที่มันเป็นรูปเพชรสีชมพูอะนั่นคืออีกหนึ่งเครื่องท็อปแท็บถึงใช้ภาษาไทยเนาะทัดใช้เป็นภาษาอังกฤษ มีตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงสิ้นเดือนเลยครับ ว้าว ปังมากเลยค่ะพ่อประเสริฐ ว้าวว้าวว้าว ของใจเพื่อ สวัสดีค่ะพี่ใจเฮิร์บปานทอง ยินดีต้อนรับค่ะ พี่ก็ชอบกินตำใส่มะกอกจ้ะ ไม่ชอบกุ้งกับหลานเนี่ย กับลูกชายใจนะกินค่ะ สวัสดีคุณชายเฮิร์บหน้าตาดีของผมครับ จากพี่สลาค่ะ สวัสดีคุณชายเฮิร์บจากพี่วันค่ะ เอาดาวก็ไม่ค่อยขยับ ดาวครับ ขอสองเลย 200 เลย ขอ 200 เลยจ้า ส่งให้ป้าแล้ว มาปิดบ้าน มาปิดบ้านค่ะพี่ มีพ่อประเสริฐด้วยนะคะ มีแม่บัวผิวด้วยค่ะ มีทุกที่ ลูกผู้ปกครองคงสิบ่เป็นหยังดอกค่ะ บางผู้ปกครองก็เข้มเหมือนกัน